ResMed ประกาศวิสัยทัศน์ตั้งเป้าหมายช่วยผู้คนกว่า ห้าร้อย ล้านคนทั่วโลกใช้ชีวิตเต็มศักยภาพ ภายในปี สองพันสามสิบ ผ่านเทคโนโลยีการนอนและการหายใจ เดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจปักธงบุกตลาดไทย เผยข้อมูลสำคัญจาก สองพันยี่สิบสี่ ResMed Global Sleep Survey พบว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศไทย เคยมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น พร้อมสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขและพันธมิตร ยกระดับการเข้าถึงการรักษา
C PAP today, it's the gold standard for treating sleep apnea, which has been embraced across all the globe, and that's something that will eventually happen in all these emerging regions. Of course, one of the key things is on detecting early by screening and diagnosing people, so eventually they can enjoy one of the pathways, which is the C PAP therapy, knowing that this is the gold standard today globally.
สำหรับแนวโน้มการดูแลสุขภาพในรูปแบบไฮบริดและการติดตามผลทางไกลมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยมีบทบาทสำคัญในการดูแลตัวเองมากขึ้น โดย ResMed ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่มุ่งเน้นการเสริมศักยภาพผู้ป่วย และสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดในทุกขั้นตอน ResMed จึงได้นำเสนอผลิตภัณฑ์และซอฟต์แวร์ที่ครอบคลุมการดูแลสุขภาพการนอนหลับและการหายใจ